ต้มโคล้งปลาย่างเป็นเมนูที่แจ็คชอบทานมากๆเลยนะครับรสแซ่บทำง่ายกลิ่นหอมเหมาะที่จะเป็นได้ทั้งกับข้าวและกับแกล้มรับรองอร่อยยกซดหมดหม้อแน่นอนไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกเมนูนี้ใช้พริกขั่วครับตั้งกระทะคั่วพริกก่อนเลย ใช้ไฟกลางๆได้เลยนะครับใส่พริกแห้งเม็ดเล็กลงไปหนึ่งกำมือใหญ่ๆเลยครับ คั่วให้หอมเลยนะ ตอนนี้พริกก็เกรียมและมีกลิ่นหอมดีแล้วนะครับ ตักออกได้เลย และวิธีการทำต้มโคล้งต้องคั่วเครื่องสมุนไพรก่อนนะครับจะได้เกิดกลิ่นหอมใช้กระทะใบเดิมเลยครับ ใส่ข่าหั่นแว่นลงไปหนึ่งแง่งครับหอมแดงแปดหัวใบมะกรูดครับแปดใบ ตะไคร้ทุบหั่นท่อนสามต้น แจ็คจะคั่วให้เกรียมเล็กน้อยนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอม ตอนนี้เครื่องสมุนไพรเนี่ยส่งกลิ่นหอมดีแล้วนะครับจะสังเกตว่าเนี่ยครับผิวจะเกรียมๆแบบนี้ หอมมากตอนนี้ครับ แค่นี้ก็พอแล้วใส่น้ำเปล่าลงไปครับหนึ่งลิตรครึ่ง กระทะใบใหญ่หน่อยนะครับ ให้เราใส่ผงปรุงรสลงไปครับครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำปลาครับสามช้อนโต๊ะขั้นตอนนี้ใช้ไฟแรงนะครับ น้ำมะขามเปียกสามช้อนโต๊ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูปลาย่างที่จะใช้ในวันนี้กันปลาสวายครับ ปลาสวายย่างกลิ่นหอมเลยนะสองตัวแล้วก็อันนี้เป็นปลาช่อนครับ ปลาช่อนก็สองตัว แจ็คจะใส่ลงไปทั้งตัวแบบนี้เลยนะ ปลาสวาย ชอบแบบนิ่มๆหน่อยครับ ส่วนปลาช่อนนะครับแจ็คหักครึ่งตัว ใส่ลงไป กดๆให้จมน้ำ เมนูต้มโคล้งเนี่ยแจ็คชอบทานแบบนิ่มๆนะครับ นี่ เดี๋ยวจะต้มให้เปื่อยๆนะครับ ให้กลิ่นของปลาเนี่ยออกมาด้วย แล้วก็ จะได้แอบดึงก้างออกเล็กๆน้อยๆครับถ้าใครชอบแบบทานแบบเหนียวๆกรอบๆนะครับเหนียวๆกรอบๆก็ หักหักฉีกฉีกปลาใส่ถ้วยไว้รอครับทำน้ำซุปเสร็จเนี่ยนำไปราดได้เลย อันนั้นน่ะถูกใจคนชอบแบบเหนียวเหนียวกรอบๆ หรือว่าถ้าใครได้ปลาแบบกรอบๆมาเลยน่ะแบบนั้นก็ดีครับแต่ว่าการทานต้มโคล้งของแจ็คเนี่ยแจ็คชอบแบบนุ่มๆให้เนื้อปลาออกนุ่มๆหน่อยครับ เนี่ยเราแยกก้างได้เลย พอถึงขั้นตอนนี้นะครับปลาเริ่มนุ่มแล้วแจ็คก็จะเลาะก้างออก เดี๋ยวนะ นี่เห็นก้างปลาไหมครับ เนื้อเอาไว้นะ เนื้อตรงนี้ฉีกไว้ เนี่ยครับ เลาะก้างออกเล็กน้อยครับพอช่วยได้ ปลาสวายเนี่ยใครว่าไม่อร่อย อร่อยนะครับเนื้อฟูดี ที่เหลือก็ช่วยฉีกฉีกครับ ฉีกฉีกกระจายกระจายเนื้อ พอจับเจอก้างก็ช่วยดึงหน่อย ทีนี้ใส่มะเขือเทศหั่นชิ้นลงไปครับสองลูก เพิ่มสีสันและรสชาติ ใบมะกรูดฉีกครับใส่เพิ่มอีกเล็กน้อย พริกแดงจินดาทุบครับ อันนี้พริกแห้งคั่วครับที่เราคั่วไว้ บีบีลงไปนะ แบบนี้เลยตามด้วยใบกะเพราครับหนึ่งกำมือผักชีใบเลื่อยหั่นท่อน เอาละ มืด <laughs> มองไม่เห็นอะไรละ ขนคุกเขาได้เลยครับ แค่นี้นะครับเสร็จเรียบร้อย ปับป่าแบบนี้นะเดี๋ยวรสชาติที่เหลือเนี่ยไปปรุงในถ้วยเอา อันนั้นตามชอบครับ ปรุงเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานเพิ่มตามชอบเลย อื้อหือเนี่ย ลูกทุ่งดีจังเลย จะว่ากับแกล้มแล้วแหละเมนูนี้ วันนี้น่าจะกับแกล้ม นี่ต้มโคล้งปลาย่างแบบคนชอบปลานุ่ม <laughs> ไปเสิร์ฟกัน ถึงขั้นตอนในการตักใส่ชามเนี่ยอย่างที่แจ็คบอกปรุงรสตามชอบนะครับแจ็คจะใส่ใบกะเพราเพิ่มไปด้วย กลิ่นจะได้หอมครับ น้ำมะนาวคั้นสด สักสองช้อน ชอบรสจัดๆหน่อยนะครับ น้ำปลา ตักต้มโคล้งใส่ได้เลยครับ หืมกลิ่น หอมมากๆพอจะทานเนี่ยเราก็ คลุกเคล้าซะหน่อยนะครับ หืม นี่แหละที่ต้องการ โอ้โห <laughs> ช้อนกับส้อมยังแย่งกัน ป่าป่ามากๆป่าป่าดงดง สี่สิบดีกรีอยู่กลางทุ่งนาซะหน่อย นี่ครับ ไปเลย ชิมนะอันนี้ชิมนะ อื้อหือ รสชาติเข้มข้นกัดแบบสะใจยังเลย โอ้ไล่หวัดดี ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับทำง่ายๆวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนกับเมนูอร่อยๆแบบนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ